คุกกี้เพจที่จะเปลี่ยนเรื่อง Data ให้เป็นเรื่องหนมๆกับคุกกี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคอร์ส Transforming Workspace Productivity with AI and Workflow Automation นะครับซีรีส์เนี่ยครับจะพูดถึงเกี่ยวกับการเอางาน manual ต่างๆนะครับที่ทุกท่านต้องเจอในออฟฟิศหรือว่ามันค่อนข้างจะเบื่อหน่ายใช่ไหมนะครับมาแปลงนะครับให้เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติได้นะครับผ่าน 2 โปรแกรมด้วยกันนะครับ โปรแกรมแรกนะครับเราจะใช้ตัวโปรแกรมยอดฮิตแชทบอทในสมัยนี้อย่าง ChatGPT นะครับคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็เคยใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ กับตัวที่2ครับคือตัวโปรแกรม Power Automate นะครับโปรแกรม RPA ยอดนิยมในสมัยนี้ทุกท่านสามารถจะทำงาน manual นะครับให้เป็น auto ได้แบบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับโดยในซีรีส์นะครับจะประกอบไปด้วย 5 EP ด้วยกันนะครับ EP แรกนะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ตัว ChatGPT นะครับกับงานประเภทพวกของ Google Sheet นะครับไม่ว่าคุณจะเคยมีข้อมูลใช่ไหมครับมันไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันมีค่าว่างมี outlier เนี่ยคุณสามารถใช้ ChatGPT นะครับช่วยแก้ไขปัญหานั้นได้ หรือบางทีนะครับเราต้องการจะหา Insight จากข้อมูลใช่ไหมครับสร้างโมเดล Machine Learning ทำ AI นะครับบางทีมันยุ่งยากเกินไปใช่ไหมบางทีนะครับเราอาจใช้ ChatGPT เนี่ยมาช่วยทำโมเดลให้กับเราแบบ auto เลยก็ได้ ส่วน EP ที่2ครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับงานเอกสารกันบ้างแล้วนะครับผมว่าทุกท่านก็น่าจะต้องเคยทำใบเสนอราคาใช่ไหมครับทำพวกเอกสารต่างๆใน Google Doc นะครับเราก็จะใช้ ChatGPT นะครับมาช่วยสร้างโครงร่างหรือสร้าง draft ให้เราก่อน ทุกท่านไม่ต้องเสียเวลาตื่นเช้ามาทำเอกสารแล้วนะให้ ChatGPT มาช่วยงานได้ EP ที่3ครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการนำเสนองานหรือการสร้างโพสต์ที่มันเป็นเชิงไอเดีย หรือว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์หน่อยครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างสไลด์ Presentation ใช่ไหมครับคุณต้องตื่นเช้ามานำเสนอผู้บริหารใช่ไหมหรือว่าต้องสร้างโพสต์ thumbnail ใช่ไหมครับทำโปรโมทร้านผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับบางทีนะครับพวกงานไอเดียอะไรเงี้ยครับ ChatGPT ก็สามารถช่วยงานได้เหมือนกัน ส่วน EP ที่4ครับเราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเราจะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือตัว Power Automate นะครับอย่างที่ท่านทราบครับว่าเดี๋ยวนี้ครับโปรแกรมที่ยอดนิยมอีกโปรแกรมหนึ่งนะก็คือตัวโปรแกรมประเภท RPA นะครับก็คือเป็นการลดงาน manual ให้เป็นงาน auto นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขไฟล์ Excel ตามเงื่อนไขที่เรากำหนด การตอบกลับนะครับตัวอีเมลนะครับตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเช่นเดียวกัน หรือเป็นการกรอกข้อมูลนะครับผ่านตัวโปรแกรม SAP นะครับที่ทุกท่านต้องตื่นเช้ามาตัดสต็อก หรือว่าทำข้อมูลกันใช่ไหมนะครับบางทีงานต่างๆเนี่ยครับที่เป็น daily ที่เป็น pattern ที่เป็น routine เนี่ยเราสามารถใช้ตัว Power Automate เนี่ยมาช่วยงานได้เหมือนกัน ส่วน EP ที่ 5 ครับ EP สุดท้ายเนี่ยเราก็จะใช้โปรแกรม Power Automate เหมือนเดิมเลยนะครับแต่จะไปเน้นเฉพาะ งานลักษณะของทาง HR โดยเฉพาะไม่ว่าเป็นเรื่องของการส่งจดหมายเรียนเชิญนะครับในผู้คนหมู่มาก หรือว่าเป็นการสร้างระบบ flow ของอนุมัติลานะครับในระบบแบบอัตโนมัติ ที่สามารถส่งหาคนขอหาคนอนุมัตินะครับได้แบบ auto เลย ซึ่งผมก็คาดหวังว่าในซีรีส์นะครับทุกท่านก็น่าจะได้ไอเดียนะครับรวมถึงสามารถนำไปปรับใช้นะครับสำหรับงานของทุกท่านที่ทำกันทุกวันใช่ไหมที่มันอาจจะดูน่าเบื่อหรือว่าเป็นงาน manual เนี่ยนะครับมาปรับ auto ได้ผ่านตัว 2 โปรแกรมนี้กัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ EP ของการใช้ ChatGPT เนี่ยมาช่วยลักษณะงานนะครับของตัว Google Sheet โดยเฉพาะนะครับ โดยใน EP เนี่ยครับก็เน้นเฉพาะงานด้านเซลล์หรือ Marketing เป็นหลักนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับผมว่า EP เนี่ยมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันสามารถนะครับช่วยงานต่างๆ เราได้มากมาย ไม่ว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหรือเป็นการแก้ไขข้อมูลนั่นเอง ก่อนหนึ่งผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อมิกนะครับปัจจุบันเนี่ยทำงานด้าน sales system นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Data Cookie ด้วยนะครับ ใครไม่ติดตามก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถามว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องเคยใช้ ChatGPT มาก่อนนะ ซึ่งผมมองว่าสมัยนี้ครับทุกๆท่านเนาะน่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะ ผ่านการเข้าหน้าเว็บเพจของเขาใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI นะครับหรือเว็บต่างๆเนี่ยผมว่าทุกท่านน่าจะเคยใช้กันแล้วแหละนะครับ แต่นะครับบางทีรู้ไหมว่า เราสามารถใช้ ChatGPT นะครับมาช่วย plug in ผ่านโปรแกรมต่างๆ ที่เราใช้งานปัจจุบันได้นะไม่ว่าเป็นเรื่องของ Google Sheet Google Doc Google Slide นะครับซึ่งใน EP เนี่ยครับก็จะลงลึกเฉพาะ Google Sheet เป็นหลัก ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้ามาช่วยใน Google Sheet เนี่ยมันจะช่วยลักษณะงานประเภทไหนได้บ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น การแก้ไขข้อมูลครับแน่นอนครับเรามีการเก็บข้อมูลอยู่แล้ว ยิ่งเป็น Big Data สมัยนี้ใช่ไหมนะครับก็ย่อมมีพวก missing value ข้อมูลที่มันหายไป outlier ข้อมูลที่มันดูผิดปกติจากพวกนะครับเราสามารถใช้ ChatGPT เนี่ยมาช่วย clean นะครับทำ data cleansing ทำ data preparation ได้ รวมถึงหรือจะเป็นการหา insight จากข้อมูลของเราก็ได้ครับ บางทีเรามีข้อมูลใช่ไหมครับ แต่แบบเฮ้ย ฉันต้องไป take course stat ไหมฉันต้องไปทำโมเดลเขียนโค้ดไหมนะครับ มันดูยุ่งยากเกินไปเนาะ ตอนนี้ครับเราสามารถใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยหา insight หรือช่วยทำโมเดลครับตัว Machine Learning เนี่ยแบบอัตโนมัติได้เช่นเดียวกัน โดยนะครับใน EP นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย 7 chapter หลักๆนะครับ chapter แรกเนี่ยผมก็จะพาทุกท่านติดตั้งรวมถึงใช้งานตัว ChatGPT นะครับผ่านโปรแกรม Google Sheet ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาพูดถึงทฤษฎีนะครับหรือการพิมพ์ถามคำถามน้องเขานะครับผ่านสิ่งที่เรียกว่า prompt นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณจะถามนะครับพิมพ์ในตัวของ ChatGPT เนี่ยควรต้องพิมพ์ยังไง มี pattern ยังไง เราก็จะเริ่มนะครับทำเวิร์กช็อปนะครับให้ทุกท่านเริ่มทำข้อมูลกันแล้วนะครับ โดยในตอนแรกนะครับเราจะใช้นะครับเรื่องของการสร้างใบเสนอราคานะครับตามอัตราการสั่งซื้อ สมมติเรามีข้อมูลอยู่ในไฟล์เซลใช่ไหมว่าเฮ้ยเราเคยมีประวัติการสั่งซื้อแบบนี้นะครับควรต้อง gen นะครับตัวใบเสนอราคายังไง ส่วนในเวิร์กช็อปที่2นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างนะครับ pipeline นะครับหรือการสร้าง flow นะครับของการจัดการงานด้านเซลล์เนาะอย่างเช่น คุณมีตาราง calendar แล้วว่าเฮ้ยคุณมีลูกค้าชื่อนี้อีเมลนี้ต้องนัด agenda นะครับกี่โมง บางทีนะครับเราก็ขี้เกียจมาส่งเมล auto เนาะอยากให้แบบส่ง calendar เนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับ ผ่าน ChatGPT เลยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนนะครับตอนที่3เวิร์กช็อปที่3เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการหา Insight นะครับจากข้อมูลที่เรามีอยู่ บางทีเรามีข้อมูลยอดขายใช่ไหมครับขาย Product A B C ได้นะครับคำถามคือแล้วมันมีประโยชน์อะไรล่ะนะครับให้ ChatGPT มาช่วยให้คำตอบกันเวิร์กช็อปสุดท้ายครับจะพูดถึงเรื่องของการสร้าง Apps Script นะครับถ้าใครไม่เคยรู้จัก Apps Script เนี่ยมันคือการเขียนโค้ดนะครับหลังบ้านของตัว Google Sheet นั่นเองมันทำให้การทำงานของ Google Sheet นะครับมีประสิทธิภาพที่มากขึ้น คุณสามารถสร้าง flow อัตโนมัติได้ คุณสามารถสร้าง schedule นะครับของงานเนี่ยให้เป็น run ตามวันและเวลาที่คุณกำหนดได้นะครับเราก็จะให้ตัว ChatGPT นะครับมาเขียนโค้ดให้กับเราดูกัน และสุดท้ายครับ chapter ที่ 7 เนี่ยผมก็จะมา recap นะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันมาเนี่ยตลอด 6 EP เลย มีอะไรที่ทุกท่านต้องระวังบ้างครับ รวมถึงอยากฝากทุกท่านไปทำอะไรต่อบ้าง ถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้ ChatGPT เนี่ยมันจะมาช่วยงาน Google Sheet เราได้ยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ChatGPT นะครับมันสามารถช่วยงานได้หลากหลายประเภทนะ แต่ถ้าเราเจาะเฉพาะงานของ Google Sheet เราต้องเข้าใจว่างานของ Google Sheet นะครับมันเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลใช่ไหมทุกท่านน่าจะใช้ ChatGPT ในการเก็บข้อมูลเป็นหลักเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะนะครับสำหรับการที่เราจะดึงข้อมูลนะครับที่อยู่ในตัวของ Google Sheet เนี่ยนะครับนำไปคำนวณหรือประมวลผลต่อนั่นเองเขาถามว่าเฮ้ยประมวลหรือไปคำนวณต่อเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างล่ะ อย่างเช่นนะครับสมมุติคุณมีข้อมูลของการซื้อขายของใช่ไหมของบริษัทคุณ คุณก็สามารถครับทำสรุปผลรวมหรือ aggregate data ได้ว่าเฮ้ยมีสินค้าไหนที่ขายได้มากสุดนะครับเทรนด์ของลูกค้าชอบซื้อสินค้าช่วงไหนนะครับแล้วได้เตรียมสต็อกไว้เป็นต้น หรือนะครับนอกจากการที่เราจะเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับเราสามารถเอาข้อมูลภายนอกเนาะไม่ว่าเป็นเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยน exchange rate ต่างๆเนี่ยดึงเข้ามาในตัวของ Google Sheet เพื่อมาคำนวณหรือว่ามาวิเคราะห์ต่อก็ได้ รวมถึงครับถ้าให้มันล้ำๆไปหน่อยนะอย่างที่ผมบอกไปครับเราสามารถสร้าง pipeline ของเซลล์ได้นะครับในการที่นัด agenda กับลูกค้านะครับยิง calendar แบบอัตโนมัตินะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยนะครับจุดเด่นของการใช้ตัว Google Sheet นะครับใน ChatGPT เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับเราสามารถดึงข้อมูลนะครับใน Google Sheet เนี่ยนำไปประมวลผลหรือคำนวณได้เลยนะครับเพราะว่าตัว Google Sheet แล้วก็ ChatGPT เนี่ยมันทำงานอยู่บนออนไลน์อยู่แล้ว ซึ่งเนื่องจากมันอยู่บนออนไลน์อยู่แล้วนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถนะให้น้อง ChatGPT เนี่ยเราสามารถบอกได้เลยครับว่าเฮ้ยทำงานทุกวันจันทร์นะ run ทำงานสคริปต์นี้นะครับตอนกี่โมงนะครับเราสามารถกำหนดวันเวลาให้เขา run เนี่ยแบบอัตโนมัติได้ และข้อสุดท้ายครับก็คือเนื่องจากการที่จะให้ ChatGPT นะครับไปอยู่ใน Google Sheet ได้เนาะทุกท่านต้องไปดาวน์โหลด Add-on นะครับหรือเป็นการดาวน์โหลดส่วนเสริม เนื่องจาก Product ของ Google นะครับเขาจะสามารถให้ผู้พัฒนาเนาะนะครับโปรแกรมเมอร์นะครับทั่วโลกเนี่ยสามารถเขียน dev ส่วนเสริมได้ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกท่านก็จะมีทางเลือกที่หลากหลายในการเลือกได้ครับว่าจะใช้ Add-on ตัวไหนมาช่วยงานนั่นเอง ส่วนข้อสังเกตหรือจุดด้อยเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพราะจากการ add on ChatGPT นะครับ เนื่องจากเราต้องไป add on จากชาวบ้านเขามาใช่ไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีบางตัวครับมันทำให้มีเรื่องของข้อจำกัดของการใช้งาน อย่างเช่น คุณสามารถถามได้ 10 คำถามต่อวันเป็นต้นอะไรเงี้ยครับ หรือบางตัวนะครับอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือต้องเสียตังค์เพิ่มเติมนั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ฟังก์ชันของ ChatGPT นะครับที่ทุกท่านอาจจะคุ้นชินหรือใช้งานในตัวของหน้าเว็บ OpenAI เนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้นะ อย่างเช่นพวกคำแนะนำใช่ไหมครับ หรือการแก้ไขคำสั่ง prompt นะครับอาจจะไม่มีนะครับในตัวของ ChatGPT ใน Google Sheet และนี่คือทั้งหมดของตัว Chapter 0 นะครับภาพรวมของ ChatGPT ว่าจะช่วยงานใน Google Sheet ได้ยังไงครับ ส่วนใน Chapter ต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกท่านครับไป walk through วิธีการติดตั้งนะครับและวิธีการเรียกใช้งานตัว ChatGPT ในของ Google Sheet นั่นเอง